ทุกคนคะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่ งานคอนเสิร์ตลุงพล ที่ สี่แยกตลาดลาวนะคะ อำเภอมาบตาพุด จังหวัดระยองนะคะ ซึ่งตอนนี้มันมืด
นี่คนอวดผีปะเนี่ย ฮะ
<laughs> ก็ดูดิมันมืดไหมล่ะ
นี่รายการคนอวดผีปะเนี่ย
มันมืด แหมเขายังไม่เปิดไฟเลยเพราะว่าเวทีก็ยังไม่เสร็จนะคะ
ใช่
ก็นั่นแหละเขากำลังทำเวทีกันอยู่ซาวก็เหมือน
ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่ได้เช็คอะไรกันเลยนะคะ ก็วันนี้น่าจะดึกอีกแล้วแหละ
ใช่ ใช่
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ปัญหาของเรา
แต่ที่สำคัญคือตอนเนี้ย
ฝน
ฝนเหมือนทำท่าจะตกเดี๋ยวเราจะให้ดู
ฟ้าคือโฟมากระโตกกระโตก
เนี่ยครับคือมืดมากมืดมาแล้ว
ใช่ หนูแต่ มันก็ไม่ใช่ปัญหาของหนูเหมือนกัน
เพราะว่าเราพกร่มมาแล้ว
หนูพกร่มมา เยี่ยม เยี่ยมเลย
ใช่เราพกร่มมาแล้ว
หนูเตรียมโอ้ยเขาเปิดไฟแล้ว
เฮ้ยเปิดไฟแล้ว
เขาเปิดไฟแล้วเขาเปิดไฟแล้ว โอ้ยใช่
เขาขายบัตรยังขายบัตรยังเดินไปดูดิ
เขาขายบัตรยัง พี่เดินมันจะยุบไหมวะ
ยุบดิหนูตัวหนูหนักอะ
ไม่ ไปทางไหนอะ
นี่แหละลงไปเลย
พี่มันเละ
อุ้ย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 ยุบแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้โห วิชานินจาเต่า
ในที่สุดหนูก็ข้ามมาได้
อือหือ
นะคะ อุ้ยเขาเปิดไฟหมดแล้วเปิดไฟหมดแล้ว
ใช่จะเริ่มขายบัตรแล้วไปดูป้ายโปสเตอร์หน่อยไหม
เปิดไฟหมดแล้ว จะเริ่มขายบัตรแล้ว
อืม บรรยากาศก็คือยังเงียบยังเงียบเงียบอยู่เลยนะ
ใช่
จะมีร้านแบบขายของนิดๆหน่อยๆนี่คือป้าย มาแล้วม่วนชื่นคอนเสิร์ต นี่ชื่อคอนเสิร์ตเขานะครับม่วนชื่นคอนเสิร์ต
มันซื่นเด้ มันคือมันซื่น มันซื่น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  มันซื่น
อ่า
หนูให้
ลุงพล
ป้าแตนหญิงลี
ใช่
ลิงลิงลีสีลุงพล
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหนูขอเข้าไปเตรียมตัวข้างในก่อนนะคะ
เขาเริ่มขายยังอ่ะเมย์ลองไปถามนี้
น่าจะได้แล้วมั้ง
เราจะได้แบบ นี่ขายยังครับ ขายตั๋วยัง ได้ครับ
แต่เขาเปิดไฟแล้วนะ มันคือ
อืม
เอ้ยจำหนูได้ด้วยเหรอ
กรุงเทพค่ะ ก็
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวต้องดูตาราง
ใช่ค่ะ ใช่15กบินใช่ไหมคะโอเคอาจจะได้เจอหนูเนาะ <laughs> โอเคเราได้ข่าวมาว่าวันที่15เราจะไปที่กบินบุรีแล้ว
กบินนี่จังหวัดอะไรอะ
กบินไม่รู้อ่ะ
กบินบุรีจังหวัดอะไรอะ
กบินบุรีไม่รู้จักรู้จักแต่กบิน
อืม
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวหนูขอตัวไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะคะ นะจ๊ะ
เวทียังไม่เสร็จเลย
แล้วเรา
แต่คนแต่เดี๋ยว
แม่คนเริ่มมาแล้ว
เปิด ใช่ใช่ถ้าเปิดไฟเนี้ยแสดงว่าคนก็จะเริ่มจะมาแล้วล่ะ
ใช่พอเมื่อกี้ยังมืดอยู่เขาคงคิดว่า
อืม
งานไม่มี
อืมเนี่ยเขาเริ่มเปิดไฟแล้ว นี่บรรยากาศโดยรอบก็มี ขายของเล่น ขาย อะไรนะนี่เขาเรียกอะไรนะบอลลูนเหรอลูกโป่ง บอลลูน
ใช่
ลูกโป่ง
บาลู บาลู
อันนั้นลูกโป่งอันนี้ตัวโป่ง
แกล้งน้องอีกแกล้งน้อง
หวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกนะ
ใช่แต่ถ้าตกก็ขอตกให้แบบเบาๆพอ
ใช่ใช่
เพราะว่าร่มมันคันเล็กหนู
อืม
คนเดียวก็เต็มแล้ว
ใช่
เดี๋ยวพี่เนทเขาจะเปียก
พี่เปียกไม่เท่าไหร่อะอย่าให้อุปกรณ์เราเปียกดีกว่า
ใช่ <chuckles> อุปกรณ์เปียกไม่ถ้าเครื่องร้อนนะถ้านั่นฝนตกมันก็ช่วยให้เย็นไง
อืม
<laughs> มันก็ช่วยให้เย็นไง
ใช่
เนี่ยพี่ขายตั๋วเขาจำเราได้ด้วย
ใช่เรามา3 วันแล้วอะ
ใช่
เดี๋ยววันที่15ก็อาจจะเจอเราอีก
ใช่วันที่15
ที่กระบินแต่พรุ่งนี้ไม่มีใช่ไหม
กบิน พรุ่งนี้ไม่มีก็เราก็ถามเขาแล้วว่าพรุ่งนี้ไม่มี
อืม หาแสงตรงแสงสว่าง
แสง
ไม่ทำอะไร
พี่ดินติด พี่ดินติดรองเท้า มันเป็นก้อนเลยอะ
เดี๋ยวเรารอแถวนี้แหละอย่าพอแบบเขาเปิดขายปุ๊บอะเราจะได้ แบบว่านี่เลย
พุ่งเข้าไปคนแรกเลย
ใช่เราจะได้เพราะว่าข้างในมันเปียกนะตอนที่เรามาดูทีแรกอะ
ใช่พี่เนทตอนนี้เหมือนหนูจะมองไม่เห็นเลยเดี๋ยว
อืม
ดูแฟลชยิงเข้าตาเลยตาบอด น้องตาบอดทำไงอะ
ฮะ
น้องตาบอดทำไงอะ
ก็จับทำขอทานไง
<laughs>
ไม่เห็นยากเลย
ไม่คิดแบบว่าเออพาน้องไปรักษาเหรอ
ไม่
<laughs>
จับทำขอทานไงง่ายๆอืมพี่ที่แสนดี
คนรักน้องเลยอ่ะโอ้โห พี่ชายที่แสนเลว
<laughs> คือ ติดตามนะ
อย่าลืมติดตามนะคะเราก็ไลฟ์สดให้ดูเหมือนเดิมแหละ
ใช่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ช่วยกันแบบอย่าให้ฝนตกแล้วกัน
ช่ วยกันภาวนา นะคะไปบนบานศาลกล่าว <chuckles> อย่าให้ฝนตกลงเลยนะคะ
ปักตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว
ใช่ ใช่มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยหิ้ว
อืม ใช่
ให้ด้วยนะคะ
ขอให้ฝนไม่ตก พาไปดูหลังเวทีไหมเดินไปดูหลังเวทีไหมว่ามีอะไรปะ
ถ้าฝน ตก ไปไป เดี๋ยวละคือตอนนี้มันเหมือนมีดวงดวงอะไรอยู่ข้างหน้าหนูอะ
อะไรอ่ะ
ดวงดวงอะ
ดวงดวง
เวลากระพริบตาก็แฟดมันส่องตาหนูอะ
อ๋อ
กลัวหนูดำใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว
ใช่ใช่มีคนเริ่มมาแล้วเริ่มมาบ้างแล้ว
เขาก็เริ่ม check sound กันนะ
ใช่
แต่เวทียังโปกปากโปกปากกันอยู่เลย
อืม
เนี่ยเขาก็มาจอดรถกันตรงนี้นะ
แล้วเราไปจอดตรงไหน
นู่น คันเดียวโดดๆเลย แฟนชาวบ้า
อืม
น
แฉะ
วายพี่เนทแฉะแล้ว
เออทำไมเราไม่รถมาจอดตรงนี้วะ
เออ พี่อะ
เดี๋ยวพี่ไปเอามา
แล้วใครบอกให้ไปจอดตรงนู้น
เดี๋ยวพี่ไปเอามาจอดตรงนี้ก็ได้
หนูเอง
เนี่ย คือ บรรยากาศตอนนี้ คือเรากลัวอย่างเดียวคือกลัวฝนตก
กลัวฝนตก
เพราะท้องฟ้ามืดมากเลยตอนเนี้ย
ใช่เพราะก็มันมืดแล้วไงท้องฟ้าก็เลยมืด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขาจำเราได้แน่เลย
เขาเห็นหน้าพี่ทุกวันพี่ยืนอยู่หน้าเวที
เออ
ถือกล้องอย่างเงี้ย
เออต่อไปนี้คือเขาจะต้องเอาเราไปเป็นทีมงานเขาปะ เราตามไปทุกที่เลยอะ ไม่แน่นะ <laughs> เขาอาจจะจ้างให้เราไลฟ์สดให้ก็ได้
ไปเราเดินไปข้างหน้าไป
มาค่ะ เริ่มขายตัวแล้ว
เริ่มมาเหรอ
ไม่รู้อ่ะเดา ให้เรา
สัมภาษณ์พี่เขาให้เขาฝากผลงาน เดี๋ยวถามเรื่องว่ามีคอนเสิร์ตอีกเมื่อไหร่
อ๋อ จบงานนี้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้ ต้องถามผู้จัดการอีกทีหนึ่ง
อ๋อ พี่จำหนูได้
จำได้เจอกันทุกวัน
เป็นว่า
คืนนี้พบกับ หญิงลีและก็ลุงพลนะครับ แล้วก็ผมนิกทศพลครับคืนนี้ครับ
ครับผม
โอเคเจอพี่เขาได้นะเราเจอพี่เขาทุกคืนแหละ
ใช่เราไลฟ์สดพี่เขาร้องเพลงทุกคืนอะ
อืม ตอนนี้หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
<laughs> เราก็ไม่ได้กินทุกเย็นป่ะ เป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยไม่หิวข้าวไง
หืม
ไม่หิวข้าว
อย่าเพิ่งหิว ที่นี่เขามีสนามแข่งรถด้วยเหรอ
คนรีบไปซื้อข้าวให้หนูเปล่า
<laughs> บ้าคารีบไปดูลุงพล
ไอ้ลุงพลอยู่นี่
<laughs>
เกินไป ได้ยินเสียงอะไรปะได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียงอะไรเสียงตด
เสียงตดใช่เพราะหนูตดเองแหละ
<laughs> เอ้ย แต่ นะพี่ว่าอากาศที่
อากาศ
เย็นๆอ่ะเริ่มไม่มีแล้ว
เริ่มไม่มีแล้วเริ่มร้อนแล้วเหงื่อเริ่มไหลแล้ว
อืม น่าจะ ไม่ตกนะขอลุ้นให้ไม่ตก
ใช่
อ่ะฝากแฟนๆติดตามหน่อยเร็ว
อย่าลืมติดตามนะคะคืนนี้ไลฟ์สดลุงพลนะคะที่ตลาด อะไรนะสี่แยกตลาดลาวนะคะอำเภอมาบตาพุดเนาะจังหวัดระยองนะคะติดตามได้ที่ช่องไอกาอีเลยเราจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่ตอนไลฟ์สดดูภาพเสียงเป็นยังไงก็ขอก็แบบ
ใช่คอมเมนต์มาบอกคอมเมนต์มาบอก
คอมเมนต์มาบอกได้จะได้แบบปรับปรุง
ใช่เดี๋ยวหนูจะ
ให้มันดี
คอยอ่านคอมเมนต์ตลอดนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะแจ้งพี่เนท
ใช่เดี๋ยวตอนนี้เราขอ
ไปซื้อตั๋วก่อน
ไปไปเข้าแถวก่อน เข้าแถวรอ
เดี๋ยวก่อน
รอซื้อตั๋วเราจะได้เป็นได้ที่มุมดีๆโอเคครับไปอย่าลืมติดตามนะครับคืนนี้
ใช่ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปซื้อตั๋วกัน